ท่านครับภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องแรกของช่อง ห้า เรานะครับออกอากาศ อี พี แรกไปแล้วเมื่อเสาร์ที่ผ่านมาเสาร์นี้สองทุ่มครึ่งห้ามพลาด อี พี สองกำลังเข้มข้นสนุกเลยนะฮะวันนี้พูดคุยกับพี่ตั้มนะฮะผู้กำกับแล้วก็พี่หญิงซึ่งเป็นผู้อำนวยการผลิตนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหถือว่าเป็นเป็นปรากปรากฏการณ์ใหม่ของททบห้าเรา
ครับผม
นะฮะพี่ตั้มใช้คำว่าภาพยนตร์สารคดี
ใช่ครับ
หรือไม่ก็ภาพยนตร์ซีรีส์
ใช่ครับ
นะฮะซึ่งพาเราเนี่ยไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย
ครับ
ในด้านต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ครับผม
feedback เป็นยังไงฮะ อี พี แรกออกไปแล้ว
เอ่อถือว่าผลตอบรับค่อนข้างโอเคนะครับ
อืม
แล้วก็เราต้องการสร้างกระแสของสังคมเพื่อให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาดูประวัติศาสตร์ชาติ รวมถึงวัฒนธรรมของไทย
อืม
นะครับ
ครับคือจริงๆคอนเทนต์ประวัติศาสตร์เป็นเรื่องที่คนสนใจนะ
อืม ใช
ใช่ไหมฮะอย่างมีอย่างขออนุญาตยกตัวอย่างดรวิทย์
่ อืม
แกออกมาเล่าประวัติศาสตร์ในรูปแบบของทอล์กโชว์
ครับ
คนชอบมาก
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าแสดงว่าคนที่ชอบเสพคอนเทนต์เกี่ยวกับประวัติศาสตร์มีเยอะนะพี่ตั้ม
พอสมควรนะครับ พอสมควรครับใช่ครับ
ใช่ไหมแต่ที่เรื่องที่พี่หยิบมาเล่าพี่เล่าในรูปแบบลักษณะแบบไหน
ของเราเนี่ยใช้ภาพยนตร์นำสารคดีนะครับ
อืม
เพื่อที่จะตอบโจทย์คนรุ่นใหม่
ครับ
เพราะว่าในส่วนของเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะชอบดูหนังมากกว่า
อืม
ใช่
เราก็เลยคุยกันว่าเออภาพยนตร์ตัวนี้เราขอเอาภาพยนตร์นำ
ครับ
แล้วก็เอาสารคดีมาครอบ
อืม
อ่
ค่ะ
เพื่อที่จะให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยได้ซึมซับแล้วก็เรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติของเราประมาณ
า
ทีนี้เนี่ยการทำ
นี้ครับ
ถ้าพูดง่ายๆ ถ้าเปรียบเสมือนถ้าภาษาเข้าใจละครแนวๆเนี้ยอ่ะ
ค่ะ
ภาพยนตร์ซีรีส์เนี่ยมันจะค่อนข้างมีความยากนิดนึงนี่ทำการบ้านหนักแค่ไหนคะ
ถามว่ายากไหมเรียกว่ายากมากครับ
ใช่ไหมคะ
โอ้โห
ยากมากครับ
ภาพแสงเรื่องราว
ยากมาก ใช่ครับ เพราะว่าอย่างแรกคือพี่ได้รับโจทย์จากผู้ใหญ่ว่า ให้ทำ ภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับ ศิลปะวัฒนธรรมของชาติ
อืม
คราวนี้ก็เรามาเบรนกันในทีมว่าเอ๊ยยังไงดีวะ
อืม
ก็เลยคิดกันว่าเอาวะตรงนี้เราจะใช้ภาพยนตร์เนี่ยเป็นตัวดำเนินเรื่องโดยผ่าน
อืม
คนเล่าเรื่องสามคนนะ
ค่ะ
อ่า
ก็จะมีอาจารย์โจ๊กที่เป็นกูรู
อืม
ครับ
ที่เกี่ยวกับ ศิลปะวัฒนธรรม แล้วก็น้องสองคนคือดินสอสีกับน้องการ
นางสาวไทย
นางสาวไทยปีหกหกกับปีหกเจ็ด
อืม อืม
มาเป็นตัวดำเนินเรื่องเพื่อที่จะเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่
อืม
ครับ
นะครับ แล้วก็ ให้เขาซึมซับ สิ่งที่อยู่รอบๆตัว ว่ามันมีความเป็นมายังไง
อืม
อืมค่ะ
นะครับ
อรรถรสมันต้องครบ
ครบ
ถูกไหมฮะเพราะว่าเป็นภาพยนตร์สารคดีแน่นอนที่สุดมันต้องสนุกด้วย
ครับผม
แล้วก็เรื่องเนื้อหาคอนเทนต์ด้วยมันก็ต้องมี
ครับ
นะฮะมันต้องเล่าเรื่อง
การเล่าเรื่องเนี่ยพี่คิดว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ท้าทายพอสมควร เพราะว่า
อืม
เราจะต้องผูกเรื่อง จาก อี พี หนึ่ง ไป อี พี สอง และ อี พี สาม มันคือการทำซีรีส์
ค่ะ
อารมณ์ประมาณซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างนั้นเลยนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ลืมอัตลักษณ์และบริบทของความเป็นไทย
อืม
ค่ะ
ใส่เข้าไปด้วย
ค่ะ ทั้งหมดกี่ อี พี ได้อะ
สิบสาม อี พีค่ะ
โอ้โห
สิบสาม อี พี ตอนที่ถ่ายถ่ายหมดยังฮะ
ครับผม ตอนนี้ประมาณ ห้า อี พี แล้วครับ
ก็เท่ากับว่าถ่ายไป on ไปเลย
โน ตอนนี้คือเรามีสต็อกอยู่ <laughs> มีสต็อกอยู่
อ๋อ
อ๋อเอาคำว่าถ่ายไป on ไปไม่ได้หมายความว่าต้องถ่ายให้ครบสิบสามเราค่อยมา on แต่ว่าอันไหนที่ถ่ายเสร็จแล้วตัดเสร็จแล้ว
ใช่ครับ
ก็พร้อม on air
ใช่ครับ
อืม
อ่า
ครับผม
ทีนี้หลักๆเนี่ยค่ะ ปกติเวลาเราทำละครแนวนี้ไม่อยากรู้ว่า เอ๊ะ คือมันก็ต้องหนึ่งก็ต้องดึงดูดใจคนดูไม่ให้น่าเบื่อด้วยเพราะมันเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์
ใช่ใช่
เราเราทำยังไงอะคะตรงนี้
ตรงนี้พี่เอาความเรียวความเรียวของกระแสสังคมปัจจุบันเนี่ยเข้าไป
อืม
อ๋อ
เติมในบท
อืม
แล้วก็ดูในส่วนของเรียกรายละเอียด
ค่ะ
หลายๆอย่างที่สามารถจะขยี้ได้
อืม
เราก็เอาตรงนี้ไปขยี้ขยี้ขยี้
เราจะได้เห็นอรรถรสแบบความสนุกความโจ๊ะอะไรอย่างงี้มีบ้างไหมคะ
มีค่ะ
อ
มีแน่นอน
อย่าง
า
ค่ะ
นี้ต้องมีตัวร้ายไหมพี่เอาจริงๆ
มีครับ
เอ้ยต้องมีตัวร้ายด้วยเหรอ
มีครับ
โอ้โฮ
ขาดขาดขาดตัวร้ายหรือเปล่านี่
ยินดีเลยครับ
ไหนลองลองลองสักลองสักลองสักบท
ยินดีเลยครับ
จะเอาไลฟ์แบบไหนคะ
ร้ายที่สุดที่เธอเคยเล่นมา
อุ๊ย ไลฟ์แบบพีเรียด
เออร้ายแบบพีเรียด
อา เจ้ามาทำกระไรที่นี่
อืม
ฮะข้าของงบเพิ่มได้หรือไม่
เออ
<laughs> งบผลิตเพิ่ม
ดีครับ
อย่างนี้เหรอคะ
ได้ได้พอได้ไหมพี่ตั้มพอได้ไหม
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
แต่ที่ดีไปกว่าใหม่นี่ค่ะ คุณพี่เขาออกสีหน้าได้ชัดมาก
ใช่ครับ
พี่ก็บอกเฮ้ยแล้วฉันต้องทำยังไงดี
เมื่อกี้เขาก็อยู่นะ
เจอเธออย่างนี้ฉันต้องทำหน้ายังไงดีเนี่ยสุดท้ายพี่ตั้มฝากเชิญชวนแฟนๆรายการ The People Show แฟนช่องห้าหน่อยฮะ
ทีมงานนักแสดงทุกท่านนะครับ ตั้งใจกับภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องนี้พอสมควรนะครับ แล้วก็ยังไงฝากติดตาม อี พี สอง ที่จะออกอากาศคืนนี้ สองทุ่มครึ่งถึง สามทุ่มครึ่ง ช่องห้า กดหมายเลขห้าครับผม
ครับแล้วก็ยังมีแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆของช่องห้า ที วี ห้า HD ออนไลน์ก็ติดตามได้หรือว่าช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ของ
ครับผม
ศิลป์ศาสตร์ชาติไทยนี่พิมพ์แบบนี้เลย
ใช่ครับผม
นะฮะศิลป์ศาสตร์ชาติไทยฝากไว้ด้วยนะครับแฟนๆ The People Show
ครับ
สำหรับภาพยนตร์สารคดีเรื่องแรกของประเทศไทยเพราะฉะนั้นใครที่ชอบเสพคอนเทนต์เกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะฮะพระพุทธศาสนาพระเครื่องศิลปวัฒนธรรมลองมาดูลองเปิดใจดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วคุณจะสนุกและไม่ผิดหวังจริงๆนะฮะนี่คือความตั้งใจของทีมเบื้องหลังนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ตั้มและพี่หญิงด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับผม ครับผม ขอบคุณครับยินดีครับผมขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการ The People Show แล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เย็นนี้ถ้าใครจะออกไปปาร์ตี้สังสรรค์ก็รีบกลับบ้านมาดูแล้วกันนะคะคุณผู้ชมนะคะทางช่อง
ครับ
ห้า ค่ะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี